ครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากอัดคลิปที่สี่ไปแล้ว รู้สึกว่าอ่ายัง ผมยังอธิบายเรื่องกรอบของการเล่นยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับผมก็เลยอยากจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ก็คือเริ่มจากผมเปิดใน Time Frame Day ของออสเตรเลีย ยู เอส ดี นะครับ คือกรอบการเล่นเนี่ย ถ้าก็คือมาเกิดจากการที่เราตีแนวรับแนวต้านตรงนี้ถูกไหมครับ ตีแนวรับแนวต้านตรงนี้ ทีนี้เวลาที่เราจะ buy ขึ้นไปนะครับ เราก็คือเราก็จะสนใจกรอบการเล่นแค่ตรงนี้ เห็นไหมครับ งั้นเนี่ยกรอบการเล่นแค่ตรงนี้เนี่ย เราก็ คือตอนแรกอ่ะก็คือกลัวหลายๆคนจะงงว่าเอ้ยเราจะเอา correction ตรงไหนมาใช้ ก็คือเอา correction ในส่วนตรงเนี้ยมาใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามุมมองที่ใหญ่ขึ้น ก็คือหมายความว่า กว้างใหญ่ขึ้นอย่างนี้ครับ ผมก็เลยก็ก็ต้องเอา correction ที่ ที่ใหญ่ที่สุดในกรอบการเล่นนี้นะครับ เนี่ยมาครับ กรอบการเล่นนี้ก็คือจุดตรงนี้ correction ที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้มา มาใช้ แต่เผอิญว่าไอ้กรอบตรงนี้กลายเป็นสองเท่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือจะเป็นมุมมองขา ลบมุมมองขา sell จากตรงนี้ไปหมดแล้ว เราสามารถซื้อ buy ขึ้นไปได้อย่างมั่นใจ โอเคไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองถอยไป time frame ที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก จะพบว่าจริงๆแล้วเห็นไหมครับ ว่า เทรนด์มันลงมายาวถึงขนาดนี้เลย จะถามว่าจะให้ correction ที่ใหญ่ที่สุดมาตรงนี้ แล้วมา confirm ตรงนี้ ก็คือถ้าถ้ารอตรงนี้คือเราก็ไม่ต้องเทรดอะไรกันถูกไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะ สนใจในกรอบการเล่นในช่วงถึงถึงตรงไหน และค่อยเอาตรงนั้นอ่ะมาใช้ พอพอนึกออกไหมครับ อย่างอย่าง step ต่อมาก็คือถ้าเกิดว่า จะ buy ให้ถึงจุดตรงนี้ นี่ฮะ จุดตรงนี้ฉะนั้นกรอบการเล่น ตรงนี้ ก็คือกรอบการเล่นที่เราใช้ก็คือตรงนี้ ก่อนการเข้าฉะนั้น correction ที่ลึกที่สุด ที่เราจะเอามาใช้ก็คือจุดนี้เพื่อเป็นจุดที่ confirm แต่เมื่อจะเห็นไหมว่า ถ้าเกิดว่า มันขึ้นมาชนะจุดตรงจุดนี้ มุมมองขา buy ก็จะหมดไอ้มุมมองขา sell ก็จะหมดไปจากเทรนเทรนนี้ลงมา แล้วเราก็ใช้วิธีการ วางแผนการเข้ากันออเดอร์เหมือนเดิม แล้วก็ค่อยกดเข้าซื้อ ขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะเป็นช่วงๆนะครับทำไมถึงเป็นช่วงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วในทุกๆเทรนเนี่ย มันก็จะมีผู้เล่น ผู้เล่นในแต่ละในแต่ละตอนอยู่ อย่างเช่น บางคนอาจจะ sell ณจุดนี้มา เห็นไหมครับ บางคนอาจจะ sell ณจุดนี้มา บางคนก็ sell ณจุดนี้มา ที่เป็นช่วงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าคน sell ณจุดนี้มาและ เดี๋ยวผมเปลี่ยน sell ณจุดนี้มานะฮะ และเจอ correction เท่านี้ เนี่ยฮะเจอ correction เท่านี้แล้วมันยังลงแล้วทำกำไรได้เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้สึกอะไร โอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอ correction ที่เยอะกว่าเดิม เท่าครึ่งเนี่ย คนคนที่ sell ตรงเนี้ยก็จะรู้สึกแล้วก็ยอม ก็เลยจะเปลี่ยนมุมมองเป็นขาขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่า มุมมองภาพใหญ่ตรงนี้ มุมมองภาพใหญ่ตรงนี้ ไอคนตรงเนี้ยก็ยังไม่กลัวเพราะว่าเขาก็ยังได้กำไรอยู่ จนกระทั่ง มี correction ตรงนี้ขึ้นมา เนี่ยฮะ มีคือก็คือระยะย่อตรงเนี้ยขึ้นมาอย่างน้อยเท่าครึ่งเนี่ยไอคน sell ตรงเนี้ยเริ่มร้อนๆหนาวๆแล้วถึงจะเปลี่ยนมุมมอง เป็นขวาฝั่ง buy ไป ทำไมถึงเขายอมเปลี่ยนมุมมองเพราะว่าเขายอมถือทนดอดาวได้เนี่ยขนาดเนี้ยยังทนมาได้เลย แค่ขนาดเนี้ย เนี่ยฮะ เนี่ยกราฟขึ้นมาแค่เนี้ยยังจิบจิบ เห็นไหมครับยังจิบจิบก็ยังไม่รู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนตรงเนี้ยยังไม่ยอม ยังไม่ยอมก่อน นะครับจนเมื่อใดที่มันมากกว่าเดิมเนี่ยเท่าครึ่งเนี่ย ไอ้ไอ้คนแก๊งเนี้ยถึงจะยอมก็เช่นกันก็ไปเรื่อยๆนะครับ มุมมองฝั่งนี้ ก็จะมีคน sell ตรงนี้มา มีคน sell ตรงนี้มา มีคน sell ตรงนี้มาอีกเพราะฉะนั้น correction ที่ใหญ่ที่สุดการที่จะทำให้คนฝั่งนี้สะเทือนได้เนี่ยเราก็ต้องดู นี่ครับ มุมมองฝั่งนี้ถึงจะเปลี่ยนเป็นมุมมองฝั่งฝั่ง buy ที่เป็นภาพใหญ่มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดเนี่ยโอ้ถ้าเราไปมองภาพใหญ่ยาวอย่างเดียวเนี่ยเราก็อาจจะเข้าเทรด รู้สึกโหกว่าจะได้กว่าจะเข้ามัน มันมันมันนานไปกว่าจะกลับตัวครับ ก็เลยอยากให้ดูว่ามันเป็น มุมมองกรอบของการเล่นในช่วงช่วงหนึ่งนะครับว่า ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็วางแผนการเทรดที่ ย่อยลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถ เห็นโอกาสในการเข้าออเดอร์เนี่ยได้ทุกๆวันนะครับผมก็ฝากตรงนี้ไป ดูนะครับผมถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็มาคุยกันแล้วก็คุยกันในกลุ่มได้นะครับครับสวัสดีครับ